สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าบางโอนจ้ายายเพ็ญพาสวยมาอีกแล้วค่ะวันนี้วันอาทิตย์นะคะพี่น้องจ้าแต่โทษทีเด้อใส่สีดำค่ะเพราะว่านอร์เวย์มันก็ใกล้จะหนาวก็เลยใส่สีทึบๆนิดหนึ่งอากาศจะเย็นนิดหนึ่งตอนนี้ก็ฝนดาแล้วก็ไม่ ค่อยๆหนาวเนาะยุโรปแถวนี้มันจะยุโรปวันนี้ยายเพ็ญก็อยากมานั่งคุยสบายๆว่า แต่ละวันของยายเพ็ญทำอะไรเบื้องหมายถึงเกี่ยวกับนานะคะไม่ใช่ว่าไม่มีงานอย่างอื่นทำนะคะหมายถึงพี่น้องหมายถึงว่าถ้ามีเวลาว่าง ยายเพ็ญจะใช้แบบไหนแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะเพื่อเผื่อใครที่มีเวลาจะได้ไปทำดาถูกไหมคะ อันนี้เอาแบบง่ายๆนะคะพี่น้องเอาแบบว่าทุกวันเด้อก่อนที่จะ ไปไหนหรือออกนาไปแต่งนาหรืออะไรก็ช่างยายเพ็ญจะใช้แค่นี้นะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง อืม ยังไม่ได้กินกาแฟแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ก็มีอันดับแรกนะคะพี่น้องจ๋าลุกขึ้นเช้ามายายเพ็ญล้างหน้าเลยเด้อแต่ยายเพ็ญไม่ค่อยล้างหน้าด้วยสบู่นะตอนเช้าอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมกลางคืนนี่เองล้างหน้าเรียบร้อยหมดแล้วสะอาดเองล้างแบบ เช็ดเครื่องสำอางเนาะส่วนใหญ่เองจะ เองจะเขาเรียกอะไรนะเองจะแต่งหน้ากลางวันพอกลางคืนปุ๊บเนี่ยเองก็ต้อง ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็มาร์กหน้ามาร์กอะไรทาครีมจนเรียบร้อยแล้วตอนเช้ามันก็ไม่ใช่มีอะไรมากมายยายเพ็ญจะแค่แค่ล้างน้ำเปล่า แค่ล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วนะคะแต่ก็ล้างหลายๆครั้งนะคะน้ำอุ่นเสร็จมาน้ำเย็นอันนี้ก็ใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่เองไม่ว่ากันเนาะเองเคารพสิทธิ์แต่สำหรับยายเพ็ญนะคะล้างหน้าเสร็จยายเพ็ญใช้ตัวนี้เลยค่ะ นีเวียเองนี่แหละพี่น้อง แต่นีเวียนะอันนี้ยายเพ็ญซื้อจากประเทศออสเตรียเลยค่ะเห็นว่ามันแปลกๆดีแต่ว่าคุณภาพก็เหมือนกันก็ นีเวียสีเหลืองเองเหมือนเดิม เหมือนกันค่ะพี่น้องใช่นีเวียก็นีเวียตัวนี้ก็นีเวีย สีเหลืองที่กระปุกเหลืองนะฟ้าฟ้าฟ้านะอันเดียวกันหมดอันเดียวกันหมดพี่น้องแต่ยายเพ็ญไม่ได้ไปซื้อมาเนาะก็ยุคโควิดยุคประหยัดอันไหนถูกเอานั่นแหละพี่น้อง เออที่นี่ยายเพ็ญก็ใช้ตัวนี้ด้วยค่ะลุกขึ้นเช้ามาพอล้างหน้าเสร็จยายเพ็ญก็นวดด้วย ขอใช้คำว่าโปะเลยนะ โปะแบบ นวดโปะหลายๆเลยแหละพี่น้องประมาณอุ้ยหลายคือกันด้วยนี่คันนี้จะหมดแล้ว นวดแบบจะเหนียวนะพี่น้องเอามันจะเหนียวหนืดนะพูดง่ายๆเถอะ พอนวดนวดนวดไปสักพักหนึ่งนะคะยายเพ็ญก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ นี่ ไม่มีอะไรมากมายเลยมุกนาวบานเองใครๆก็มีค่ะ มุกนาวพี่น้องก็รู้รู้อยู่ เออตอนเช้าตอนยายเพ็ญแอบพูดอันนี้นิดหนึ่งเนาะไอ้ครีมนีเวียพี่น้องก็รู้อยู่ว่ามันมีสรรพคุณเอ่อทำให้ผิวเองเรียบเนียนทำให้เอ่อลดจุดด่างดำบนใบหน้า แล้วมาตัวนี้อีก มะนาวอีกเอาครึ่งหนึ่งเลยเด้อค่ะเอ้ยครึ่งซีกเลยเด้อพี่น้องครึ่งไอ้ค่อนครึ่งแหละนี่ มะนาวกับพี่น้องก็รู้อยู่มีกรดอ่อนๆเป็นกรด เอ เอช เอ ที่ไปทำให้พลัสเซลผิวทำให้ผิวกระจ่างใสลดจุดด่างดำบนใบหน้าดามะนาวเหลืองยกให้เขาก็รู้อยู่หาง่ายสวนก็มีกันไหนก็มีน้องก็เอามาเอาปลิ้นปลิ้นนะคะ ปลิ้นเซตเอาก็ปลิ้นนะปลิ้นเซตก็มาถูไอ้ที่ตามที่ยายเพ็ญเคยบอกไปนะ ถูที่เองนวดตาม วาสลีนอ่ะพี่น้องนวดเข้าไป นวดหมดเลยพี่น้อง นวดให้ทั่วหน้า ตัวมันตัวไอ้มันจะมีอะไรนะก็เรียกเนื้อมันนี่ก็ปล่อยมันพี่น้องแล้วก็นวดเข้าไปนวดนวดเข้าไป นวดไปจนให้แห้ง พี่น้องจ๋านวดให้แห้งเสร็จ ไว้ตั้งยี่สิบนาทีเอาพอยี่สิบนาทีเสร็จอ้าวทุกวันนะอันนี้ทุกวันนะทุกเช้านะอย่าเพิ่งทำทุกเช้านะคะ แต่ถ้ามีเวลาก็ทำตอนเย็นดา นวดให้แห้งเจ็ดยี่สิบนาทีก็ไปล้างออกใครจะล้างออกด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำอุ่นหรือว่าสบู่ก็ได้ไม่เป็นไร อ้าวเสร็จแล้วมานะครับพี่น้องจ๋าเสร็จแล้วเรียบร้อย เกิดเรียบร้อย จากการเขาก็ว่ามักหนาถูกไหมคะอันดับสองยายเพ็ญก็ใช้ตัวนี้เลยจ้ะอุ้ยนี่ นะคะขอโทษกัน อันดับสองพอเซตล้างหน้าเซตยายเพ็ญใช้มะเมาเอ่อมะเมาอะ <laughs> มะพร้าวสกัดเย็นผสมกับวาสลีนที่ยายเพ็ญพาทำน่ะนึกออกไหม ถ้าใครไม่มีก็ใช้สามต่อหนึ่งอ่ะ ก็ตัวเนี่ยแล้วก็มานวดอีก มันนวดอันนี้ก็สามรอบนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้สามรอบเลย นวดจนแห้งปุ๊บ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งหรือสองนาที พอมันแห้ง พอมันแห้งปุ๊บพี่น้องกับบางทีถ้าไอ้ที่ไม่แห้งเองก็มัดมือด้วยก็ได้แล้วก็นวดไปจนแห้งนวดคิ้วนวดโกงคิ้วกระดกอะไรก็ว่ากันไปให้อิง คิ้วไม่ตกแม่ไรถูกไหมครับพี่น้องจ๋า ก็นวดนวดไปสามสามเสมอนะคะสูตรยายเพ็ญนี่สามตลอด พอสามเซตเรียบร้อยมันแห้ง ถูกไหมคะพออ พี่น้องก็ดูอยู่ไอ้ตัวนี้เอาเองตัวนี้เองลืมบอกสรรพคุณไปว่าทำไมเองต้องใช้ตัวนี้เพราะหนึ่งทางวาสลีนทางมะพร้าวสกัดเย็นทั้งเพิ่มความชุ่มชื่นปรับเติมความชุ่มชื่นให้ผิวเอง มันก็ชุ่มถูกไหมจ๊ะพี่น้องมันก็ชุ่มฉ่ำมันเริ่มชุ่มแล้วทีนี้ เริ่มชุ่มฉ่ำแล้วนะคะเสร็จแล้ว พอตัวนี้ปุ๊บ ตัวนี้ก็อยู่อยู่มัดแล้วเด้อเอาจนแห้งนะเอาจนแห้งนะพี่น้องจ๋าเอาตัวที่สามระดับอ่าสามนะหนึ่งสองสาม เซรั่มพี่น้องเซรั่มพี่น้องก็รู้อยู่เซรั่มนี่ทำให้สิวผิวเรียบเนียนมันก็เหมือนก็เองเติมปุ๋ยให้หาหนานะพี่น้อง เหมือนก็เองเติมปุ๋ยให้หนาเลยคำว่าเซรั่มพี่น้องเราเซรั่มนะยี่ห้ออะไรก็ได้หมดค่ะไปเติมความชุ่มชื้นทำให้ผิวเรียบเนียนทำให้ผิวกระจ่างใส ทำให้ผิวแบบ เขาเรียกอะไรนะฟื้นฟูผิวเอง ให้มันเรียบเนียนให้มันฟื้นฟูนะให้มันฟูให้มัน มีสุขภาพดีนะเอาพูดง่ายๆเซรั่มนี่ขาดไม่ได้นะคะแต่อย่าเป็นโทษที่ได้ยายเพ็ญใช้ของคาแรงนะคะเนี่ยจะว่าจะว่าโฆษณาให้เขาก็ไม่เสียหลายเพราะว่าอิงก็ใช้ดีอิงก็มาบอกพี่น้องนาก็ได้แต่ใครจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ช่างค่ะยี่ห้ออะไรดีหมดพี่น้องจ๋าคำว่าเซรั่มเซรั่มนี่มันสุดยอดอยู่แล้วพี่น้องกว่าเขาจะทำมากว่าเขาจะสกัดมากว่าเขาจะผ่านอย.ดีหมดค่ะแต่เลือกอันที่ถูกกับผิวเองถูกไหมคะ เอออันนี้นะคะพี่น้องจ๋าพอนวดตัวนี้ก็อันนี้ก็ไม่ไม่หลายแค่นิดหนึ่งเพราะว่าผิวเองดีแล้วใช่ไหมก็นิดหนึ่งไป อันที่สี่เอาเดี๋ยวนะคะอื้อนี่อยู่ตรงไหนนู่นนี่อยู่ไกลแล้วเดี๋ยวนี้ นี่อุ้ย อันที่สี่ ก็ไม่พ้นนางเอกของยายเพ็ญมีตลอด นีเวีย นีเวียมีสารคาโมคาโมมีวิตามินซีมากมายยกให้เขาเลยค่ะความชุ่มฉ่ำความกระจ่างใสเขามีสารคาโมคาโมแล้วก็วิตามินซีทำให้ผิวอิงขาวขึ้น นะคะพี่น้องอันนี้ขอใช้พูดคำว่าโป๊ะ โป๊ะจนวอกนะพี่น้อง ทาไปพี่น้องจ๋าทาไป ทาไปอันนี้แม่ทัพโทรมาเลยยังไม่รับสายขอโทษนะคะคุณแม่ทัพขากำลังไลฟ์ค่ะนะคะแม่ทัพก็โหระพาชาแนลนะพี่น้องเออเขาโทรมา อันนี้นะคะพี่น้องจ๋า ต้องขอโทษขออนุญาตกดอัดทิ้งนะคะคุณแม่ทัพ จิ๊กไปคุยกันเออ ที่นี่เออ เอาตัวนี้เซตละโปะสามพี่น้องโปะครั้งแรกก็นวดเหมือนเดิมใช่แบบมากๆเลยนะ นวดไปเลย นวดมันจนแห้ง ไอ้ส่วนที่เหลืออีกไปทาแข้งทาขาอะไรก็ได้แล้วก็ไปล้างมือแล้วก็เอามาใหม่ นะคะนวดสามนวดจนแห้งนวดจนมันโทษทีใครจะว่าวอกก็ช่างนะพี่น้องวอกเอาจนวอกนะเสร็จแล้วจักพักหนึ่ง มันก็ไม่ได้วอกเด้อมันก็จะขาวมันก็จะขาวแล้วก็ชุ่มพี่น้องขาวแล้วก็ชุ่ม ชุ่มเสร็จเอาชุ่มฉ่ำ พอตัวนี้ได้ชุ่มฉ่ำเสร็จแล้วใช่ไหมพี่น้องจ๋า อิงต้องให้มันรู้สึกว่าแห้งนะต้องให้รู้สึกว่าแห้ง แห้งเสร็จพี่น้องจ๋าตามด้วย ครีมกันแดดห้าสิบ ยี่ห้ออะไรก็ได้หมดพี่น้องไม่จำเป็นต้องของเมืองนอกไม่จำเป็นต้องของอะไรของประเทศไทยก็ดีของใครอยู่ประเทศไหนเอาประเทศนั้น ดีหมดพี่น้องดูที่ว่าเองถูกกับผิวโทษทีเด้อยายเพียงยังใช้เมืองไทยนานเพราะเดี๋ยวไม่ได้ไปเมืองไทยนานเห็นไหมพี่น้องของ คิวเพรสนี่อันนี้ก็ดี ใช้จนหมดดัวนี่ หมดเกลี้ยงหนองเลยยุคโควิดยุคประหยัดพี่น้องเห็นไหม ตัดเองเลย <laughs> เอาจนดูบองเองเอาจนเก่งนองเองอ้าวของเขาก็ดีคือกันเห็นไหมดีหมดทุกยี่ห้อค่ะทีนี้อันนี้ก็หลายคือกันนะไม่ใช่ว่าเอานิดหนึ่งนิดเดียวไม่คือพี่น้องเอามันจนชุ่มคือกัน เอามันจนชุ่มพี่น้องเองซื้ออะไรนะซื้อยี่ห้ออะไรได้หมดค่ะแต่ขอให้เป็นระดับเองก็คือว่าไว้ห้าสิบเนาะ ก็คือห้าสิบก็แล้วกันใช่เขาเรียกบวกห้าสิบนี่ก็ต่อเองก็ไปดูได้มีเอ่อต่อต้านเอ่อ ยู วี อะไรนะยายเพนก็ไม่เก่งตรงนั้นไม่ใช่หมอไม่ใช่อ่านไปเลยเอาห้าสิบไปก่อนยายเพนเอาห้าสิบไปก่อน ถ้าคนไหนพูดได้กันน้ำอะไรก็ยิ่งดีแต่ยายเพนก็บางทีก็ไม่ได้อ่านเนาะคำว่าห้าสิบจับอย่างเร็วพี่น้องเออ นั่นแหละอันนี้ก็โปะเข้าไปพี่น้องโปะเข้าไป โปะไปเซ็ตอ้าวโปะโปะไปเซ็ตอันนี้สำหรับไม่ต้องแต่งหน้านะ อันนี้อันนี้ไม่ต้องแต่งหน้าเซ็ตแล้วเนี่ยก็คือทุกวันยายเพนจะทำกันนี่เซ็ตแล้วถ้าแต่งหน้า ยายเพนก็ใช้ตัวนี้อีก ก็ไปขูดไอ้ที่แป้งที่บอกนะขูดกับแป้งมาผสมกับแป้ง แล้วก็มาทา พี่น้องใครจะเอามากเอาน้อยก็ไม่ได้ว่ากันก็ไปลองทำดูแต่ยายเพนจะใช้แค่แป้งไปขูดมาประมาณพอไม่ค่อยได้ใช้แป้งเนาะ ก็คือที่พูดว่าใครมี อันนี้เองพูดเหมือนเหมือนยุคโควิดยุคประหยัดถ้าใครมีแป้งสำเร็จรูป บี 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 ครีมก็มีก็ไม่ว่ากันแต่ว่าแป้งที่เองไม่ได้ใช้อ่ะเพราะว่าพ่ออายุเยอะนะพี่น้องยายเพนไม่ค่อยใช้แป้งธรรมดาหรอก ยายเพนจะใช้เป็นแบบครีมหมดเนาะ พอดูแล้วหนาเองมันชุ่มแล้วใช่ไหมพี่น้องก็เอาไปขูดแป้งมาจากช้อนชาหนึ่งแล้วก็เซตแล้วก็เอาครีมนีเวียเองนะปลายช้อนชาก็ผสมกันแล้วก็ทา เห็นไหมคะพี่น้องงามหมดวัน เซตแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะคะแล้วก็ทา brush on ทีนี้ เขียนคิ้วไปทั่วอันคิ้วยี่สิบห้าบาทสี่สิบห้าบาทมันจะเป็น แล้วก็ทาลิปสติกแค่นี้ที่เองพี่น้องใครจะทามัสคาร่าใครมีสูตรแต่งหน้าใครมีสูตรอะไรไม่ว่ากันคนไหนแต่งหน้าเก่งอันนี้ก็ยอดเยี่ยมแต่ยายเพนไม่เก่งเนาะแต่ยายเพนจะชอบดูแลผิวอะไรอย่างงี้นะยายเพนก็ไม่ได้ขาวผ่องไม่ได้ขาวแบบโอ้โหซะแบบโทษทีนะคะการที่ภาพประกอบอันนี้ก็มีส่วนนิดหนึ่งเลยยายเพนก็ต้องปรับนิดหนึ่งแต่ยายเพนก็ไม่โทษที่ก็ไม่ได้ขี้หลายเด้อตัวจริงนะก็ไม่ได้งามหลายค่ะก็ไม่ได้งามหลายก็พอดีตามวัยเอง แต่ว่าชอบงามพี่น้องชอบงามชอบดูแลเพราะยายเพนก็มีปุ่มด้อยเนาะอันนี้พูดก็พูดเนาะปุ่มด้อยหมายถึงว่าเองเคยเป็นกระเป็นฝ้าเป็นอะไรมามากมายนะนี่ก็เลยว่าก็เลยกลายเป็นคนที่ว่าเลยดูแลเป็น มากเป็นพิเศษนิดนึง คนคนเพื่อนที่อยู่แถวใกล้ๆกันนะเขาจะรู้ยายเพนเที่ยวตลอดไม่ว่าเรือไม่ว่าตากแดดไม่ว่าอะไรได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะ อนาคตก็จะเติมโบท็อกซ์กันตั้งแต่ไม่ใช่ตอนนี้เนาะ พี่น้องจ๋างั้นแค่นี้นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ใครจะทำต่างหรือใครจะมีอะไรใครความคิดคิดเห็นต่างหรือใครจะคิดอะไรที่แบบว่า ต่างจากยายเพนยายเพนเกิดเคารพสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะ ใครจะมีวิธีไหนก็ช่างแต่อันนี้สูตรของยายเพ็ญถูกไหมคะที่ว่าง่ายๆ ก็คืออะไรก็ช่างยายเพ็ญจะโปะหลายๆจะโปะเน้นสามสามตลอด ให้มันชุ่มเข้าไปพี่น้อง แล้วสังเกตนะคะคนที่เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นฝ้าเป็นกระนะ การที่เรามีหนาชุ่มนะพี่น้องมันก็ไม่หายหมดถูกไหมคะมันจะหายไปที่เดียวเลยก็ไม่ได้โทษทีเด้อขนาดเองใช้ซื้อครีมนะแต่ละอย่างเองซื้อมามันก็ยังไม่เบา โอ้ยมันก็เบาแต่มันไม่ได้หายปึ๊ดไปที่เดียว ถ้าปึ๊ดไปที่เดียวมันก็เป็นหนักหลัวพี่น้องเนาะแต่โทษทีเด้อไม่ได้ดูถูกใครไม่ได้ไม่ได้อะไรกันทั้งสิ้นอันนี้ยายเพ็ญพยายามใช้แบบค่อยๆจางดีกว่าเนาะใช้เวลานานนิดหนึ่งก็ช่างเนาะ เอาใช้คำนี้ดีกว่าเนาะเอาเองใช้เวลา แต่ว่าถ้าคำว่า ความชุ่มชื้นอะไรก็ช่างนะที่ยายเพ็ญพูดมาได้หมดพี่น้อง แต่การที่ว่าฝ้าจะจะจะกลางจะกล้าฟ้า กระฝ้า จางลงไปทีละนิดทีละนิดมันเป็นปัญหาที่จะหายปุด พี่น้องแล้วก็รอย ตีนการอยริ้วรอยอะไรเองไว้เนี่ยมันมีเป็นพิเศษอยู่แล้ว พี่น้องจ๋ามันมีไงมันก็มีเพราะเพราะว่าคนเรามันเสื่อมเนาะเอ่อเขาเรียกอะไรคอลลาเจนในตัวเองก็เสื่อมวิตามินอีในร่างกายเองก็ในผิวเองก็เสื่อมพี่น้องมันมีทุกคนอุ้ยขอโทษนะคะไม่ใช่ผู้วิจัยแต่เองดูสภาพแล้วเองก็นึกว่าเวลาเองเป็นสาวก็แก่เฒ่าขึ้นมามันก็ค่อยๆจางค่อยๆเสื่อมถูกไหมคะพี่น้องเพียงแต่เองก็ขอให้มันชุ่มนิดหนึ่งพี่น้องชุ่มฉ่ำพอชุ่มฉ่ำแล้วมันก็เบาลงเบานะมันก็เบานิดหนึ่งแต่ให้มันเบามากมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าต้องขยันนะคะ ถ้าขยันปุ๊บเนี่ย เบาไหลอันนี้พูดได้เลยเบามากเลยแหละพี่น้องจ๋า เบามากเลยพี่น้องยายเพ็ญก็ช่างสรรหาช่างอะไรมาบอกพี่น้องเองเพราะว่ามันเองไวขนาดนี้เนาะถ้าเองไม่ดูแลตัวเองนะก็ไม่มีใครช่วยดูแลแล้วผลพลอยได้ที่ยายเพ็ญบอกคนข้างเคียงเอ่ยลูกเอ่ยเพื่อนฝูงเอ่ยไปไหนมีคนแอบมองไอ้ยักษ์อื้อนะเห็นไหมคะพี่น้อง เห็นไหมคะสวยไปก่อนไม่จำเป็นต้องทาแต่งหน้าก็ขอให้มันชุ่มไปก่อนขาวดำผิวสีอะไรงามหมดพี่น้องจ๋างามหมดยายเพ็ญก็ใช่ว่าเลิศเลอประเสริฐสียายเพ็ญก็เตี้ยคือกันยายเพ็ญสูงแค่ร้อยห้าสิบห้าแล้วก็อวบพี่น้องยายเพ็ญคือคนอวบแต่ก่อนเป็นเด็กหน่อยซูก็แจ้งแย่งนิดหนึ่งเองพี่น้องดำปึดดาพุงตรงมาอยู่เมืองนอกเชิงฉะนิดหนึ่งเองอืมนั่นแหละก็ไม่ได้ขาวซะมากมายนะคะพี่น้องจ๋า นั่นแหละพี่น้องจ๋าอะไรก็สวยหมดเนาะเองคุยกันเรื่องเออเขาเรียกสวยตามวัยเนาะ พี่ผู้ใหญ่รุ่นพี่ผู้ใหญ่ก็สวยตามวัยเขาดูแลท่านคนไหนท่านพี่คนไหนเก่งก็ดูแลท่านก็สวยบางคนที่เขาสวยมาจากอะไรนะเขาเรียก กรรมพันธุ์ บางคนสวยมาจากกรรมพันธุ์ขาวปองนวลใหญ่บางคนไม่สวยจากมันเป็นคนดำดำก็งามพี่น้องผิวสีแทนก็งามงามหมดค่ะขอให้ชุ่มเนาะ เอานะคะพี่น้องจ๋างั้นก็กราบขอบพระคุณนะคะวันนี้นะ ยายเพ็ญตื่นเช้ามาก็ได้มีแฟนคลับ ตั้งพันกว่าคนแล้วนะคะอุ้ยขอบคุณมากค่ะไม่ว่ามาจากช่องโหระพาชาแนลหรือมาเห็นด้วยตัวเองหรือว่าเว็บเขามาเรามาถูกใจก็ยายเพ็ญก็ขอบคุณนะคะที่ เขามาเป็นกำลังใจ หรือว่าถ้าคนไหนไม่เป็นแฟนคลับก็ไม่เป็นไรแค่มากดไลค์มาแอบดูมาดูแล้วเอาไปทำตามยายเพ็ญก็ชื่นใจค่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีถูกไหมคะ งั้นนะขอบคุณนะคะ ถ้ายายเพ็ญพูดถูกพูดผิดพูดถูกแล้วก็คิดต่างจากคนอื่น ก็ต้องกราบขอโทษค่ะ งั้นก็ขอให้มีวันเวลาที่ดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างชาแพ้หรือมีผื่นคัน อย่าไปใช้เด้อ มันไม่ดี ก็หยุดใช้ก็ไปหาตัวอื่นคลิปอื่นๆเผื่อจะมาถูกถูกไหมคะพี่น้องจ๋า งั้นนะคะ แค่นี้นะคะ ขอให้มีวันอาทิตย์วันที่หยุดสุดสัปดาห์ขอให้มีความสุขตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ